วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับวันนี้เรามาพบกับเกษตรกรทำนาข้าวอีกหนึ่งท่านนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าชื่อเรียงเสียงไร
ชื่อนายสมศักดิ์โลกมสัน
ที่ทำนาข้าวเนี่ยเพิ่งมาทำปีนี้หรือทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาโอ้ทำมาอายุ10 กว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่20หรือเท่าไหร่60 กว่า
3
ทำนามา40 กว่าปีนะครับพี่น้อง พี่สมศักดิ์มารู้จัก 4T ได้ไง
ก็หลานมัน ให้มาใช้ให้มาลองใช้ดู
หลานที่บอกว่าอยู่ที่การ
อยู่บ้านการ
ใช้ตัวนี้อยู่นาข้าวที่การแล้วเห็นผลดีก็เลยเอามาให้ลองใช้ดู
ใช้ตัวนี้อยู่ มาลองใช้ดู
แปลงนี้ก่อนที่พี่สมศักดิ์จะมาใช้เนี่ย ประมาณ60 ไร่เนาะ
ประมาณ60 ไร่
เมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าผลผลิตได้ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากแต่ก่อน อย่างว่ามันก็ได้40อย่างมากอย่างดีเลยก็50
ก็40 50
อยู่เงี้ยอยู่ตลอด
แล้วใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
ก็ใช้เยอะ
ใช้เยอะเลย
ปุ๋ยยานี่เป็นแสน หลักแสนขึ้น
เป็นแสนเลย แสนเท่าไหร่พี่ประมาณ
ประมาณ140,000 150,000อย่างเงี้ย
140,000 150,000นะครับได้ข้าวแค่40 50 เกวียนแล้ว60 ไร่เนี่ยพี่ใช้ไปกี่ซอง
ต้องทองกว่าหน่อยต้องทองอ่ะบางทีครั้งหนึ่ง
ครั้งละ 2 ซองฉีดจนเก็บเกี่ยวนี้พี่ฉีดกี่ครั้งนะครับ
ประมาณ3 ครั้ง
3 ซองก็ตก6 ซอง
6 สอง
แต่หลังจากฉีดไปครบแล้วเนี่ยปุ๋ยยาที่บอกว่าเคยใช้แสนกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงมาเหลือเท่าไหร่
มันก็เหลือแทบจะเหลือครึ่ง
ประมาณกี่หมื่นนะ
ประมาณ6-7 หมื่น 50,000 60,000อะไรอย่างเงี้ย
ลดค่าปุ๋ยไปค่าปุ๋ยค่ายาไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วตอนเกี่ยวข้าวพี่ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ประมาณก็เพิ่งจะฉีดรุ่นแรก ที่ว่าเคยใช้ดูก็ว่ามันได้ข้าว70-80แล้วก็มันก็คงใช้ได้ใช้ดีเมื่อยาตัวนี้
ล่าสุดนี้ได้เท่าไหร่นะ80
ได้80
เกี่ยวครั้งล่าสุดนี้คือตื่นเต้นมากคือมึงใช้รอบแรกเลยกะข้าวว่าเต็มที่สูงสุดไม่น่าจะเกิน70คนปรากฏว่าได้ไป80
มา ดูล้วงดูอะไรก็มันก็ท่ามัน
แล้วความชื้นอะไรมันสูงไหม
ไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้อย
ความชื้นไม่มีนะเพียงแต่ว่าราคามันไม่สวยนั่นเอง
ความชื้นน้อย ราคาไม่ได้
ถ้าราคามันเหมือนเมื่อก่อนนี้โอ้โหรวยเละเลย
โอ้โหสบายสบายมาก
ราคาข้าวมันก็ขึ้นลงตามปกตินะครับเพราะว่าพี่ศักดิ์
7,000 7,200อย่างเงี้ย
ปลูกพันธุ์อะไรนะพันธุ์
7 มิล7 มิล
จัสมินนะครับชาวนาเรารู้กันอยู่แล้วครับจัสมินปีที่แล้วราคาดีมาปีนี้หน่อยราคาร่วง
ปีนี้เป็นไง <laughs> ปีนี้ทุกเจ้า
มันร่วงทั่วประเทศแต่ถ้า ราคาข้าวราคาร่วงแล้วพี่ได้40 เกวียนเหมือนเดิมนี่
โอ้ก็แย่กว่าเดิม
แย่กว่าเดิมนะ ดีนะได้เพิ่มมา40 เกวียนมาอุ้มเอาไว้ ประหยัดปุ๋ยยารอบละ 5-6 หมื่น แล้วก็ถ้าทำสักปีละ2 รอบก็แตะเงินล้านแน่นอนถ้าปีไหนได้3 รอบก็ เศรษฐีนะเนี่ย
ก็พอได้
<laughs> มีอะไรฝากบอกผู้ชมทางบ้านมั้งครับว่า 4T ดีอย่างไร บอกได้เลยครับ
ก็ใช้ ดี ที่แล้วลวงเริง ต้นเติ้นเที่ยวใบตั้งดีเหมือนกัน ต้นใหญ่ ใบยาวใบงามเนื้อน้ำหนักดีอะไร มันก็เรียกว่าดีอะดีทุกอย่างอะ
ตั้งแต่ทำนามา
ที่ ต้องมาทำนามาในชีวิตอะ
ไม่เคยเห็นนะดีเท่านี้เลย
ไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็
เราเดินไปกระเตาะลวงกระเตาะอะไรดูมันเข้าท่าดีนี่ว่า
มันมีความสุขนะเวลา
มันมีความสุข
ดูปุ๊บโอ้โหโลกก็ไม่เข้า
โลกก็ไม่มีเม็ดลายๆก็ไม่มีอย่างเงี้ยไหม
เม็ดลายเม็ดด่างก็ไม่มีจับแล้วมันก็รู้สึก
มันอะไรมันปลื้มอะปลื้มใจ
หายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อย
โอ้ยปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตก็เพิ่ม
<laughs>
มีความสุขกันทั้งบ้านนะครับผลิตภัณฑ์ 4T นวัตกรรมนำเข้าจากอิสราเอลนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้สามารถตอบ เกษตรกรได้ทุกคนครับในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนวันนี้ทีมงาน 4T นะครับต้องขอลาพี่สมศักดิ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนและลาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับแล้วก็อยู่กับเจ้าของแปลงเรียบร้อยแล้วอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพงศกรเฮียงคำสาวครับ
พี่พงศกรเฮียงคำซาวนะครับแปลงนาข้าวแปลงนี้กี่ไร่ครับ
4 ไร่ครับ
4 ไร่อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ ตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับ
นะผมพิรามพิษณุโลกนี้เองนะครับ4 ไร่เนาะ
ครับ
ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ครับกข85ครับ
กข85
ครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ยินเป็นพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
ครับ เป็นพันธุ์ใหม่เพิ่งเริ่มมาลงปีนี้ครับ
เพิ่งเอาพันธุ์85มาลงปีนี้
ครับ
นะครับ อ่ะแล้วตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 95 วันครับ
95 วันแล้วโอ้แสดงว่าใกล้เก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับ
พันธุ์นี้มันประมาณกี่วันเก็บเกี่ยว
120 ครับ
120 วัน
ครับ
ก็อีกประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมหรือประมาณเกือบเดือน
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเพราะตอนนี้ข้าวกำลังเป็นรวงแล้วก็ฉีดน้ำนมเนาะกำลังเติมน้ำนมเข้ารวงข้าวเลย
ครับ
ใบเขียวต้นสวย4 ไร่นะครับปีนี้พิเศษดูแลอะไรยังไง
ปีนี้ก็ ทำนาเหมือนทุกปีแต่เพียงแบบปีนี้ เพื่อนแนะนำให้เอาโฟทีมาฉีดครับ ก็ลองเอามาฉีดดูปีนี้
นะครับนี่ฉีดไปกี่ครั้งเนี่ย
ฉีดไป3 ครั้งแล้วครับ
ทั้งหมด3 ครั้ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะฉีดอีกไหม
ฉีดอีกรอบหนึ่งครับ
ฉีดอีกรอบหนึ่ง
อีกสักประมาณ 5 วัน ฉีดอีกรอบหนึ่งครับ
นะครับก็คือฉีดไป3 ครั้งแล้วเดี๋ยวจะฉีดก้มรวงอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วขออนุญาตถาม4 ไร่เนี่ยปกติเราใส่ปุ๋ยเท่าไหร่แล้ว รอบนี้ได้ลดไหม
รอบนี้ใส่ปุ๋ยไป3 ลูกครับ
3 ลูก
ครับ
ก็ถือว่าลดต้นทุนไหม
ลดทุกทีใส่ตกไร่ละลูกอ่ะ ปีนี้ก็ลองลดมา
ก็คือ ลดไปลูกนึง
ลูกหนึ่ง
แล้วสิ่งที่เราสังเกตได้จากการฉีดพ่น 4T ไป3 ครั้งเนี่ยความสมบูรณ์ความแข็งแรงของข้าวมันเป็นไง
รู้สึกว่าใบมันเขียวตลอดตั้งแต่เล็กนะมันไม่มีเหลืองไม่มีอะไรนะ ที่มันกระทบหนาวแปลงอื่นที่ไม่ใช้อะ มันกระทบหนาวมันจะเหลือง
ครับ
แต่แปลงนี้มันจะไม่เหลือง
ช่วงที่หนาวเข้ามานี่ข้าวคนอื่นเขาก็ทบหนาว
ครับ ครับ
แต่ของเราก็ยังเขียวอยู่
ครับ
ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ลมเย็นๆสบายๆดูข้าวกำลัง แทงรวงสวยๆนะครับสุดยอดมากอันนี้ เหมือนกับว่ามันรวงมันอยู่ใต้ใบหรือไง
ครับ
นะพันธุ์เนี้ยนะ
ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใต้ใบ หรือบนใบพันธุ์นี้ก็ไม่รู้ตอนแรกก็ไม่รู้
นะครับแต่รู้สึกว่ารวงมันอยู่ต่ำกว่าเนาะ
ก็ แต่รวงมันไม่ค่อยเห็นรวง
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ข้าวที่น่าสนใจสำหรับกข
ครับ
85นะครับอ้าวเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตที่ดี สุดท้าย 4T แพงหรือไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพง
ความรู้สึก ไม่แพง
ครับ
มันใช้ได้คุ้มค่า
เพราะมันใช้คุ้มค่าครับห่อขนาดเนี้ย
ครับ
ว่าราคาแพงแต่มันใช้แค่นิดเดียวครับ
อ๋อแล้ว4 ไร่ของเราเนี่ยหมดไปกี่ซอง
ไม่ถึงซองเลยครับ
ไม่ถึงซองเลย
ครับ
<laughs> แต่ก็โคตรประหยัดเลยนะ
ครับ
โอเคอ้าวขอบคุณมากนะครับแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังเกี่ยวกับข้าวกข85นะครับในเขตตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกษตรกรทำนาข้าวอีกหนึ่งท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าชื่อเรียงเสียงไร
ชื่อนายสมศักดิ์โลกมสัน
ที่ทำนาข้าวเนี่ยเพิ่งมาทำปีนี้หรือทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาโอ้ทำมาอายุ10 กว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่20หรือเท่าไหร่10 กว่า
3
ทำนามา40 กว่าปีนะครับพี่น้อง พี่สมศักดิ์มารู้จัก 4T ได้ไง
ก็หลานมัน ให้มาใช้ให้มาลองใช้ดู
หลานที่บอกว่าอยู่ที่การ
อยู่วัดการ
ใช้ตัวนี้อยู่นาข้าวที่การแล้วเห็นผลดีก็เลยเอามาให้ลองใช้ดู
ใช้ตัวนี้อยู่ มาลองใช้ดู
แปลงนี้ก่อนที่พี่สมศักดิ์จะมาใช้เนี่ย ประมาณ60 ไร่เนาะ
ประมาณ60 ไร่
เมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าผลผลิตได้ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากแต่ก่อน อย่างว่ามันก็ได้40อย่างมากอย่างดีเลยก็50
ก็40 50
อยู่เนี้ยอยู่ตลอด
แล้วใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
ก็ใช้เยอะ
ใช้เยอะเลย
ปุ๋ยยานี่เป็นแสน หลักแสนขึ้น
เป็นแสนเลย แสนเท่าไหร่พี่ประมาณ
ประมาณ140,000 150,000อย่างเงี้ย
140,000 150,000นะครับได้ข้าวแค่40 50 เกวียนแล้ว60 ไร่เนี่ยพี่ใช้ไปกี่ซอง
ต้องทองกว่าหน่อยต้องทองอะ
ค
ทางที่ครั้งหนึ่ง
รั้งละ 2 ซองฉีดจนเก็บเกี่ยวนี้พี่ฉีดกี่ครั้งอะครับ
ประมาณ3 ครั้ง
3 ซองก็ตก6 ซอง
6 ซอง
แต่หลังจากฉีดไปครบแล้วเนี่ย ปุ๋ยยาที่บอกว่าเคยใช้แสนกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงมาเหลือเท่าไหร่
มันก็เหลือแทบจะเหลือครึ่ง
ประมาณกี่หมื่นนะ
ประมาณ 6-7 หมื่น 50,000 60,000อะไรอย่างเงี้ย
ลดค่าปุ๋ยไปแล้วค่าปุ๋ยค่ายาไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วตอนเกี่ยวข้าวพี่ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ประมาณก็เพิ่งจะฉีดรุ่นแรก ที่ว่าเคยใช้ดูก็ว่ามันได้ข้าว 70-80แล้วก็มันก็คงใช้ได้ใช้ดีเมื่อยาตัวนี้
ล่าสุดนี้ได้เท่าไหร่นะ80
ได้ 80
เกี่ยวครั้งล่าสุดนี้คือตื่นเต้นมากคือมึงใช้รอบแรกเลยกะข้าวว่าเต็มที่สูงสุดไม่น่าจะเกิน70คนปรากฏว่าได้ไป80
มาดู มาดูรวงดูอะไรมันก็ท่ามัน
แล้วความชื้นอะไรมันสูงไหม
ไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้อย
ความชื้นไม่มีนะเพียงแต่ว่าราคามันไม่สวยนั่นเอง
ความชื้นน้อย ราคาไม่ได้
ถ้าราคามันเหมือนเมื่อก่อนนี้โอ้โหรวยเละเลย
โอ้โหสบายสบายมาก
ราคาข้าวมันก็ขึ้นลงตามปกตินะครับเพราะว่าพี่ศักดิ์
7,000 7,200อย่างเงี้ย
ปลูกพันธุ์อะไรนะพันธุ์
7 มิล 7 มิล
จัสมินนะครับชาวนาเรารู้กันอยู่แล้วครับจัสมินปีที่แล้วราคาดีมาปีนี้หน่อยราคาร่วง
ปีนี้เป็นไง <laughs> ปีนี้ทุกเจ้า
มันร่วงทั่วประเทศแต่ถ้า ราคาข้าวราคาร่วงแล้วพี่ได้40เกวียนเหมือนเดิมนี่
โอ้โหก็แย่กว่าเดิม
แย่กว่าเดิมนะ ดีนะได้เพิ่มมา40เกวียนมาอุ้มเอาไว้ ประหยัดปุ๋ยยารอบละ 5-6 หมื่น แล้วก็ถ้าทำสักปีละ2 รอบก็แตะเงินล้านแน่นอนปีไหนได้3 รอบก็ เศรษฐีนะเนี่ย
ก็พอได้
<laughs> มีอะไรฝากบอกผู้ชมทางบ้านมาครับว่า 4T ดีอย่างไร บอกได้เลยครับ
ก็ใช้ ดี ที่แล้วลวงเริง ต้นเติ้นเที่ยวใบตั้งดีเหมือนกัน ต้นใหญ่ ใบยาวใบงามเนื้อน้ำหนักดีอะไร มันก็เรียกว่าดีอะดีทุกอย่างอะ ที่
ตั้งแต่ทำนามา
ต้องมาทำนามาในชีวิตอะ
ไม่เคยเห็นนะดีเท่านี้เลย
ไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็
เราเดินไปกระเตาะลวงกระเตาะอะไรดูมันเข้าท่าดีนี่ว่า
มันมีความสุขนะเวลา
มันมีความสุข
ดูปุ๊บโอ้โหโลกก็ไม่เข้า
โลกก็ไม่มีเม็ดลายๆก็ไม่มีอย่างเงี้ยไหม
เม็ดลายเม็ดด่างก็ไม่มีจับแล้วมันก็รู้สึก
มันอะไรมันปลื้มอะปลื้มใจ
หายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อย
โอ้ยปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตก็เพิ่ม
อ่า
มีความสุขกันทั้งบ้านนะครับ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ 4T นวัตกรรมนำเข้าจากอิสราเอลนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้สามารถตอบ เกษตรกรได้ทุกคนครับในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนวันนี้ทีมงาน 4T นะครับต้องขอลาพี่สมศักดิ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนและลาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ